All your secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the
โอเคนะครับ พบกับ Art Gamer TV Channel วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบ Skywars part ที่ เท่าไหร่ part ที่5มั้งนะ น่าจะเป็น part ที่5นะ มาเล่นเลย 3 2 1 ลง ขอให้มีของ เอาโหยน่าเสียดายเว้ย อุตส่าห์มีของเยอะเก็บหินก่อนเรื่องดี น่าเสียดายว่าไม่น่าฆ่าแม่งเลยแต่ก็ต้องฆ่านะ เพราะถ้าไม่ฆ่ามันจะฆ่าเรา เพราะนั้นแมปนี้แม่งไม่ควรมีเพื่อนนะ เป็นแมปที่แม่งทำลายมิตรภาพสุดๆเลย ถ้าเล่นกับเพื่อนนี่แบบ ครั้งหน้าผมก็อาจจะไม่เล่น Skywars Team ก็ได้นะ อาจจะนะ ไม่ได้แปลว่าจะเล่นนะ อาจจะ ฟังชัดๆนะครับ อาจจะ โอเค โอ้ยข้างล่างมันทำอะไรกันนะ มันฆ่ากันยังวะ เนี้ยรอแม่งมานะ ลงก่อนก็ได้ ข้างล่างมันไม่มีคนอยู่มั้งวะ โอเคเห็นหัวแล้วมันอยู่ข้างบนนะ ระวังนะ ระวัง ระวังแบบนี้อันตราย เย้ เออกากอ่ะ โอเค มันจะโชว์หวย โชว์หวยวะ นะร้านโชว์หวยร้านโชว์หวย ทิ้งแม่ง แม่งการด้วย อ้าวมันไม่ติด เฮ้ยดาบไม่ติดว่ะดาบแม่งวางตรงนี้ แต่ของยังมีอีก แป๊บนึงนะ นั่งทิ้งของนะแม่งหมดไปลานะ โอเคนั่นแหละ ได้เวลาไปบูละ แบบฝั่งนั้นไม่มีคน ฝั่งนั้นแบบ อย่าทำอะไรแล้วนะ แม่งไม่มีของเว้ยเอ้ยไม่น่าจะมีนะ เราจะไม่แบบไม่กระโดดแบบนั้นแล้วนะ โอ้โห ใครโง่ตกมาวะ โอ้โหไม่ KUY ว่ะ เราจะไม่ขึ้นไปตามที่มันบอกนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงจะเห็นคนนอกหน้าต่างมึงคอยดู จะว่าล่ะจะว่าล่ะ โอ้ยโคตร โอ้ยเจ็บมากสัตว์เจ็บสัตว์แหละ โอ้ยเจ็บโคตร เดี๋ยวแม่งจะเจอของคอยดู จะยืนรอแม่งมาตรงนี้แหละ จะวิ่งกลับฐานกันเว้ย อย่าฆ่ากูมาดิ อยากฆ่าให้มันมานะ ไม่อยากฆ่าให้มานะ ถ้าไม่อยากฆ่าก็ลงมึงนะ รอเลือดหลีจากนั้น ก็ถือธนู แม่งเลยนะ รอแม่งมา อย่าคอยมันอย่าเพิ่งมานะเว้ย ยิงไม่โดนวะ เจอปะล่ะเจอไฟป่ะ เออของมันตกโง่ว่ะ โง่ว่ะ หาแม่งไม่เจอว่าเฟดดี้กากากว่ะ กากว่ะกากหอยหมอยเอาโง่โง่โง่อีก เออโง่ว่ะโอเคนะฮะ ก็ขอจบไปแล้วนะฮะโอ้โหแม่งโง่มากเลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ลาก่อนครับสวัสดีครับบาย